ฮัลโหล ฮัลโหล ได้ยินไหมเอ่ย สวัสดีครับ วันนี้มีอัปเดตใหม่นะครับใน Build 100.23 กับการใช้ประโยชน์ของ copper มาดูกันเลยครับ อันแรกเลยนี่ เจ้า copper golem วิธีสร้างก็คือเจ้าเนี่ย copper แบบไหนก็ได้นะ มาวางแล้ววางด้วย pumpkin อันนี้ครับ เอามาลองกัน นี่ pumpkin pumpkin อยู่ไหน อุ้ยยา pumpkin pumpkin มา นี่เห็นไหมฮะ แล้วถ้ามันเกิดสนิมเนี่ยเราสามารถเอาขี้ผึ้งมาทำได้นะ ถามว่าอันนี้ใช้งานยังไง ไปใช้งานให้ดู มันจะค้นหาของที่อยู่ในเนี้ย ดูนะ มันมีน้ำผึ้งอยู่4อัน มันจะเอาน้ำผึ้งมาใส่ในหีบนี้ให้ เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะมันทำอะไรอยู่ เห็นป่ะเห็นป่ะ เห็นป่ะ นี่ แล้วมันทำอะไรอยู่ นี่นี่นี่ เดี๋ยวมาดูการทำงานของมัน สีของเจ้าโกเลมขึ้นอยู่กับไอ้บล็อก copper นะ เนี่ยมันหยิบออกไปแล้วขวดหนึ่งเห็นปะ เมื่อกี้ที่มันเปิดหีบนี้เพราะอะไรครับ เพราะมันจะดูว่าในหีบเนี้ยมีขวดน้ำผึ้งอยู่หรือเปล่า แต่มันไม่มี มันก็เลยไปที่หีบใบนี้ไงครับ เปอร์นั้นยังสามารถทำอย่างอื่นได้อีกครับ เดี๋ยวผมพาไปดู อันนี้คือสิ่งที่ copper ทำได้ครับ เนี่ยชุดเกราะ copper ความคงทนก็ประมาณหินนะ ความคงทนของมันเนี่ย น่าจะไม่เกินเหล็ก copper sword copper axe ไปทำ copper เดี๋ยวมาดูวิธีทำกัน นี่ปล่อยมันทำงานไปก่อนนะ โอเค นี่วิธีทำ กล่อง copper ก่อนแล้วกันกล่อง copper ไหนนะ copper sheet เนี่ย copper มาทำรวมกับ ทำชุดเกราะเหมือนเดิม มีอาวุธ นะ เหมือนเดิม นะ แล้วก็ item ที่เพิ่มมาตอนนี้รู้สึกว่าจะเป็นไอ้นี่หรือเปล่า nugget copper nugget อยู่ในนี้หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งผมขอเปลี่ยนโหมดก่อน เห็นบอกมี copper nugget ด้วยเนี่ยไม่มีหรอเนี่ย copper nugget อาวุธก็ จะประมาณนี้อ๋อแล้วสมมติว่ามันเอาของออกหมดแล้วหรือว่ามันหา หีบไม่เจอเนี่ยมันจะยืนค้างอยู่นะครับนิ่งๆเพื่อค้นหาสักครู่แล้วก็จะเริ่มใหม่ มาดูชุดเกราะกันเก็บอันนี้ก่อน อันนี้อัปเดตใหม่คือสมมุติว่า มันเอาของออกจากหีบ copper แล้วใช่ป่ะแล้วมันหา chest ปกติไม่เจอซึ่ง chest เนี่ยเขาบอกว่า จะเป็น <coughs> trap chest ก็ได้นะคือกล่องกับดักก็ได้ ถ้ามันหารอบๆแล้วมันหาไม่เจอมันจะนิ่งอยู่สักระยะหนึ่งแล้วมันก็ค่อยหาใหม่ อะไรอย่างเงี้ยครับ นี่ ชุดเกราะ นี่นะ copper กล่อง copper เนี่ยถ้าเทียบจริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่ามันไม่ถึงอันนี้ golem มันไม่ถึงเหล็กนะความคงทน ส่วนดาบเนี่ย เขาบอกว่า เห็นป่ะ มันจะมีความไอ้แข็งเท่ากับ stone เห็นป่ะครับ ดูในหีบนะ เนี่ยหมดละ แล้วหมดละ นี่ เนี่ย มันจะนิ่งอยู่กับที่เห็นป่ะพอหมดแล้วมันจะนิ่ง นิ่งอยู่กับที่แบบนี้ เพื่อเหมือนกับว่ามีอะไรไหมอะไรอ๋อมันจะนิ่งอยู่กับที่สักพักนึงมันก็จะเริ่มหาใหม่ครับ แต่ถ้าเราทำลายมันเราจะได้ copper คืนมาไม่เกิน3แท่งครับ แต่อย่าไปทำลายตอนที่มันถือ item อยู่นะ ลองให้ดูอาวุธต่างๆ เนี่ยดาบ นะ นะ ดูกันว่าถ้าทำลายแล้วมันจะเป็นยังไง ผมว่าตัวอย่างแล้วกันนะตัวนี้ปล่อยมันไว้ แต่ถ้าเราไปเอา ไข่ spawn เนี่ย เหมือนจะ spawn ได้สีเดียวนะ ไม่ว่าจะ spawn กี่ครั้ง เนี่ยเห็นไหม เห็นป่ะได้ copper คืนมา แต่วางกี่ตัวก็ได้สีนี้นะ ได้สีนี้ แต่อย่าเผลอนะ อย่างเมื่อกี้เนี่ย ในหีบมีน้ำผึ้งใช่ป่ะ มันถือน้ำผึ้งในมือแล้วเราไปฆ่ามัน น้ำผึ้งก็ไม่ drop มัน drop เฉพาะ copper นะ จำไว้นะคะ นี่ถือว่าเป็นการใช้ประโยชน์จากแร่ copper ได้ดีเลย เพราะปกติแล้วเนี่ยแร่ copper ไม่ค่อยมีประโยชน์นอกจากสร้างบล็อก เพื่อเอามาก่อสร้างบ้าน ตอนนี้มันมีประโยชน์แล้ว นะครับ นะ มาเอาอัปเดตอันนั้นมาด้วยไหมนะ ผมสงสัยแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ผมสงสัยว่ามันอัปเดตอันนั้นเหมือนกับจาวาหรือเปล่า มาแล้วจริงๆด้วยครับ lava chicken แล้วถ้าอย่างนั้นไอ้นี่มาแล้วหรือยังนะ เพราะในจาวาถ้าเรา summon chicken เนี่ยมันจะมีซอมบี้ ตัวเล็กๆขี่มาด้วยนะ ผมไม่มั่นใจนะว่ามันได้หรือยัง ยังไม่มี เนี่ย มันคือเพลงใน Minecraft ครับ เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ ไม่รู้มีลิขสิทธิ์ไหมนะ นี่ครับ แผ่นเพลงมา สำหรับวันนี้ ก็ขอลาไปเท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วอัปเดตใหม่ สวัสดีครับ